สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรากับบางมีแขกมาทานข้าวที่บ้านนะคะ เพื่อนๆที่มาอยากทานแกงเขียวหวานไก่ แต่เราทำไม่เก่งนะคะ เราก็เลยให้เพื่อนที่มาทำซะเลย นั่นก็คือเจ้านายของเราเอง มาดูกันวันนี้เราจะกินอะไรกันบ้าง อันดับแรกใส่กะทิมะพร้าวลงไปก่อนค่ะ เราจะเอาไปผัดกับ เครื่องแกงเขียวหวานนะคะ
Curry paste.
ใส่เครื่องแกงเขียวหวานลงไปค่ะ เครื่องแกงเขียวหวานก็มีขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ หาซื้อได้ง่ายๆเลยค่ะ จากนั้นก็ผัดเครื่องแกงเขียวหวานให้เข้ากันกับน้ำกะทิค่ะ
Adding adding a little
ระหว่างผัดเครื่องแกงก็ใส่น้ำกะทิลงไปบ้างเล็กน้อยนะคะ เพื่อไม่ให้น้ำมันแห้งเกินไปค่ะ
เออโอเคได้แค่แค่นี้โอเคอันนี้ for color
Uh, I love finish spicy.
อืม
สูตรของเจ้านายจะมีใส่เครื่องแกงเผ็ดด้วยนะคะ เพื่อให้มีสีออกแดงๆสวยค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ อันนี้ใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ
โอเค
หลังจากผัดเครื่องแกงได้เข้าที่แล้วก็ใส่ไก่ลงไปผัดค่ะ
อ่าฮะ
Mm. No, do not make this bowl. Okay.
ละลายไก่และผัดกับเครื่องแกงเสร็จแล้วเติมน้ำลงไปให้ท่วมค่ะ
Look like curry.
เสร็จแล้วเติมมะเขือแล้วก็หน่อไม้ต้มนะคะที่เราเตรียมไว้
กลัวไก่จะไม่สุกขนาดนั้น
ตบท้ายด้วยโหระพาค่ะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ เหลือน้ำกะทิไว้เติมสุดท้ายด้วยนะคะ สีออกมาจะได้สวยงามค่ะ ได้เวลาทานกันแล้วค่ะ ตั้งแต่คุณบังมาอยู่ที่ไทย เพิ่งเป็นครั้งแรกค่ะ ที่มีแขกมาทานข้าวที่บ้าน วันนี้เขาก็จะทานเยอะหน่อยนะคะ กับข้าวเต็มเลยค่ะ นานๆมีแขกมาที่บ้านบ้างก็ดีค่ะ เราสองคนจะได้ไม่เหงา